แล้วก็กดซูมเข้าไปครับเนี่ยครับจะเห็นว่า ไฟล์รูปตัวนี้ครับเราซูมเข้าไป ได้เห็นแม้กระทั่งตัวหนังสือนะครับที่สลักไว้ใน part เลยนะครับก็ หลังจากนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะ capture บริเวณไหนก็ค่อยไปทำ in detail อีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเวลาเอาไปประชุมเนี่ยนะครับน่าจะ ช่วยงานนะครับหลายๆท่านได้
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับค่ะพี่เหมาค่ะ
ครับหมอ Technical Support สวัสดีครับ
วันนี้มาเจอกันค่ะพี่เหมาแน่นอนว่า
จ้ะ
เห็นบอกว่ามีเทคนิคดีๆมาฝากกัน
ครับโอเค
วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้มีน้องที่เป็นลูกค้าถามมานะครับว่า
ค่ะ
เวลา capture รูปภาพจาก SolidWorks
อือหือ
ไปประชุมหรือไปใส่
ค่ะ
report เนี่ย พอซูมแล้วมันแตก
อ่า
นะครับแต่ว่าเขาไม่มีโปรแกรม render จะทำยังไงดีนะครับ
อื ม โอเค ก็จะเป็นเทคนิคในการแก้ปัญหาตรงนี้
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะ จะเป็นยังไงอดใจรอสักครู่นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
ครับวันนี้มันเป็นหัวข้อนะครับที่ถามบ่อยเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับ การ save รูปภาพนะครับจากตัว SolidWorks นะครับที่ ขึ้นไว้ที่หน้าจอเนี่ยนะครับไปทำต่อเพราะว่า บางครั้งนะครับ น้องบางคนใช้ SolidWorks Standard ซึ่งเขาไม่มีแพ็กเกจที่เป็น Visualize ที่เอาไว้ render ภาพนะครับหรือไม่มีเวลานะครับหรือ บางทีเราต้องเอา เอกสารตัวนี้นะครับไปประชุมนะครับหรือไปที่หน้างานในไซต์งานมันไม่สะดวกที่จะเอา Workstation ติดไปด้วยนะครับ โอเคนะครับอย่างรูปทางซ้ายนะครับภาพมัน จะเห็นว่าแตกนะครับแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือรูปทางขวานะครับ ไปที่ชิ้นงานนะครับชิ้นงานนี้เป็นตู้ control นะครับก็ประกอบไว้หลายเซตเลยนะครับเดี๋ยวพี่ปิด ส่วนที่เป็นพวก cover ตู้ดู component ข้างในก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ปลดโหมด Large Assembly ออกไปนะครับ แล้วก็ เปิดเฉดเส้นที่จะใช้งานทีนี้นะครับพี่จะลอง Print Screen ให้เราดูนะครับ Print Screen นะครับหรือว่าบางคนจะใช้เป็น ตัว capture หน้าจอก็ได้นะครับ แล้ว save นะครับ เขียนเป็นไฟล์เบอร์1แล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูผลลัพธ์นะครับก็ จะเป็นอย่างที่หลายๆคนดูเนี่ยนะครับพอซูมเข้าไปเนี่ยนะครับเรา ดูรายละเอียดชิ้นงานแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับเรา ต้องการที่จะเอาไปคุยต่อนะครับทีนี้นะครับมันมีวิธีง่ายๆนะครับก็ ไปที่ไฟล์ SolidWorks ไฟล์เดิมนะครับแล้วก็ กด Save As นะครับ แล้วก็ลองเลือกไฟล์ type นะครับเดี๋ยวพี่เลือกโฟลเดอร์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เลือก file type เป็นนะครับนามสกุลที่เป็นรูปภาพนะครับโอเค นี่ครับ .jpeg นะครับ แล้วก็ลองตั้งชื่อดูทีนี้นะครับเทคนิคก่อนจะกด save นะครับ ให้เราไปที่ Option นะครับ Default ของโปรแกรมเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับเรา capture หน้าจอเนี่ยแหละนะครับ โอเคเราจะเอาสีหรือขาวดำแล้วก็มาเซตค่าก่อนแล้วก็ลองปรับความละเอียดขึ้นไปให้สูงๆนะพี่ปรับสุดเลยนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเปลี่ยนจาก option ที่บอกว่าเป็น Screen Capture นะครับลองเป็น Print Capture นะครับพอเปลี่ยนมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ จะมีกรอบ Preview สีม่วงนะครับว่ารูปภาพเราอยู่ตรงไหนเสร็จปุ๊บนะครับ เราสามารถมาปรับความละเอียดนะครับของภาพหรือตัว DPI เนี่ยนะครับมีค่าตั้งแต่ 50 ถึง 2,800 นะครับ พี่ลองสัก 1,200 แล้วกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับงานเราครับแล้วก็กดโอเคครับแล้วก็ เซฟนะครับ จะมีโลโก้ SolidWorks ขึ้นมานะครับว่ากำลัง Save Image Processing อยู่นะครับถ้าเกิดปรับความละเอียดมากก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ control นะครับทั้งชุดเลยนะครับค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาประมาณสักครึ่งนาทีนะครับเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับก็เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วก็กดซูมเข้าไปนะครับเนี่ยครับจะเห็นว่า ไฟล์รูปตัวนี้นะครับเราซูมเข้าไป ได้เห็นแม้กระทั่งตัวหนังสือนะครับที่สลักไว้ใน part เลยนะครับก็ หลังจากนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะ capture บริเวณไหนก็ค่อยไปทำ in detail อีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเวลาเอาไปประชุมเนี่ยนะครับน่าจะ ช่วยงานนะครับหลายๆท่านได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเทคนิคในการนำไฟล์ไปใช้ต่อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะที่วันนี้พี่เหมาได้นำมาฝากกันนะคะและก็แน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามนะคะอย่างเช่นลูกค้าของพี่เหมาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะไม่ว่าจะทางสอบถามกับทางทีม
อ่ะ
Technical Support หรือว่าทีมงานต่างๆของทาง AppliCAD เองค่ะหรือว่าจะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามต่างๆเหล่านี้ค่ะนำมาทำเป็นคอนเทนต์หัวข้อดีๆค่ะตอบคำถามให้กับทุกคนนั่นเองนะคะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วค่ะก่อนจากกันอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเราค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ